เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากการฝึกวิชาเพิ่มแล้วเนี่ยนะเป็นโรคจิตซึมเศร้า
อืม
กังวลอยู่อย่างเดียวเลยเฮ้ยทำไมบ้านเมืองเป็นอย่างนี้
อืม อืม
นั่งอยู่ก็น้ำตาไหล หาทางออกไม่ได้
อืม คืออาการแบบนี้ของอาจารย์เนี่ยผมเคยเห็นทีหนึ่งเมื่อตอนที่แถลงข่าว เมื่อครั้งที่ก่อนปีที่จะเกิดน้ำท่วม
ครับ
มันเป็นแบบเดียวกันเลยหรือเปล่าที่อาจารย์เห็นสภาพของคนบ้านแตกสาแหรกขาดต้อง ไม่มีที่อยู่อาศัยบาดเจ็บล้มตาย
ใช่ใช่
ที่พูดอยู่นี่อาจารย์ก็เริ่มอาการนี้อีกเหมือนกันสิ่งที่อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นอะไรนะ
เดี๋ยวก็ได้เห็น
ที่มันทำให้อาจารย์สะเทือนใจขนาดนั้น
เดี๋ยวก็ได้เห็น อย่าถามเลย
แปลว่ามันยังต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหรือยังไงฮะ
เกิดครับ
อือหือ เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นทุกครั้ง ทำนองนั้นครั้งนี้ก็จะเป็นอีกแล้วฮะ
ครับ ครับ
อืม
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในช่วง ภายในปีนี้พูดง่ายๆนับจากช่วงสิงหากันยาตุลา มันจะมีเหตุการณ์ถ้าไม่มีอุปสรรคอื่นเข้ามากีดขวางมันก็จะมีการ ต่อสู้กัน
คนไทยด้วยกัน
ครับ
ที่เป็นสองฝ่าย
ครับ
อือหือ
มันจะมีความร้ายแรงอยู่สองอย่างก็คือร้ายแรงแรกก็คือคนสู้กันเรียกว่าภัยคน
อือหือ
ร้ายแรงที่สอง ก็คือภัยพิบัติ
อือหือ
ซึ่งถ้าเกิดภัยพิบัติภัยคนก็ถอยแต่ถ้ามีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นการต่อสู้ก็จะเบาไปมีอยู่อย่างเดียวน้ำท่วมเนี่ยต้องท่วมหนักมากขนาดไปไหนมาไหนไม่ได้เลยเลิกบ้าเลย
ก็คือท่วมแบบคราวที่แล้วว่าง่ายๆ
หนักกว่า
ถ้าไม่ท่วมแบบคราวที่แล้วทีนี้ก็เป็นเรื่องคนละ
ใช่
คนจะตีกัน
ใช่
อือหือ
ยังไงก็ต้องเจอสองเรื่องนี้
ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือมันมาพร้อมๆกันสองเรื่องได้หรือเปล่า